เอาผู้ใดว่าเอาสามเลยดอก โอ้ไม่นึง ฮะ โอ้มันน้ำไม่นึง จ่อมาแล้ว อ๋อ เอามาให้น้ำจากห้วยแน่ ครับครับครับ
<laughs>
สงสัยสิหายกันพอดี 5 บาท
นี่ยังก็
สงสัยสิหายกันพอดี 5 บาท บอกว่าไปเอาบักหุ่งไปตำกับต้มหน่อไม้
โอ้ ไปเอาไปกินแม่ แต่ว่าเลียเบิ่งเอาอันต้นใดมันสิขมบุ บางต้นมันขม หน่วยมัน หลังใหญ่บ่เจ้าว่า ใหญ่เกินสมโพธิเนาะ เกินเจ้าของ
อยู่สามพ่อแม่ลูกสาม ตากับยายเราก็บ่มาอยู่นำเลยว่า
เด็กน้อยบ่อยู่นำแล้ว มีตั้งแต่ส่งกับแฟนนั่นแหละ <laughs> สองคน
เพราะว่าเด็กน้อยเขาก็สิเฮ็ดงานอยู่เยอรมัน
แม่นจ้ะ ก็สิมาช่วงอันนี้ละ อันปิดเทอมหรือว่าอันมาพักร้อนอีหยัง เขาหยุดพักร้อนจั่งซี้ เขาก็สิมาเทื่อละ 2 อาทิตย์
จะแม่นวาสนาดีให้เพิ่นมาเว้ากับยายจอยอยู่ ลูกลาวก็ได้เรียนหนังสือ
มีงานดี
Ganz vorsichtig. Ganz vorsichtig, wenn sie Essen nimmt.
Sie sehr Angst.
Ja? Ganz vorsichtig.
Hat andere große Hund stehlen Essen von sie, weißt du? Sie nicht ein Jahr fängt diese Hund. Nur 4 Monate. Kleiner Dog. มันย้าย หาน้องมาม่า <laughs> อีมาม่า แฟง Name ist Mama. Komm, komm, Name. นี่ บักอันทิวลิปอะแฟง เท่าทิวลิป
Hau ab.
นี่ Lass ihn kommen.
Wer ist das, Nachbarhund? Ist das nicht?
Ja,
Nein, das ist nicht der vom Nachbarn.
แม่นบักอันทิวลิปบ่เนี่ย แม่นบ้านของพ่อใหญ่นั่นบ่
บ่ พูดละบ้านมันรอ
นะ นี่ gleich.
Nicht Tulip, ne? Ab.
แฟง Lass ihn
Nein, der hat die gestern gebissen.
<laughs> แล้วว่าหมาตัวนี้กัด
ครับ อีเห็นที่อีบ่มีขนนั่นน่ะ
อันนั้นอีจินตลานั่น กัดบ่
โอ้ย มันกัดที่นี่ตัวหมู่บ้านมันมื้อใดวะ
Der beißt die immer. Der ärgert die immer.
ตีหมา มึงจะมาใกล้แล้วมึงตีลูกกู
มันบ่ได้พอปีน่ะ มัน 4-5 เดือนหนึ่ง
มันกินไก่มัน กินแล้วก็กัดมันนะ
เออ นั่นล่ะ ตีให้ข่อยแน่
Komm her.
ข่อยก็บอกว่านั่นล่ะ มันบ่มีตีเลยนะ หมาตัวนั้นมันแม่นหมาเฮา เนี่ย หมาเฮาเนี่ย
แตกแล้ว
เอามาคิวมาดู
มันความเห็นเฮาเนาะใส่แบบเป็น
อีมามา
พ่อเป็น พ่อนี่เนาะ
แฟง you was denkst du das nicht zu viel nicht übertreibst nicht.
Nein, das ist nicht so viel. Die Mauer fällt nämlich bald um. Ich bin froh, dass bisschen was die Mauer supportet.
Nur Farm.
Lilly, jetzt hörst du bitte auf. Seit fünfmal fängst du an damit.
มาไปเสียยาคุ้มให้มันอยู่มันจับบ่ได้
Das ist gut so. Ich möchte das so, fertig so.
มาก็มาข่มเหงมันก็อยู่นี่มันก็กัดก็ไล่ฆ่า สิมาฆ่าลูกกูจังได
Haben wir noch Chicken hier oder nicht, Papa? Hühnchen haben wir noch oder nicht?
มีไก่อีกบ่สันนะ ขายนะแม่ไก่หมดแล้ว
หมดแล้ว
พลาสติก
หมดแล้ว วันแรกก็เอามาให้มันอีก
Iss mal da. Probier mal. Schmeckt.
ขนมปังกินเป็นบ่
Das ist gut. Mama, ess das mal.
มามา
Probier mal.
<laughs> แล้วเอิ้นมามามาซั่น มามานิกมามานะ
Ne?
นิกมามา
Probier das mal, das ist gut.
มันกินเบิดซุอย่างอยู่ตัวล่ะ
กินแล้วเนาะ
Isst er das jetzt? Was? Noch eine? Was?
มันสิกินแต่ไก่นั่นล่ะ
บ่กิน
ปลามัน นี่บ่ใครกินปลา
Frank she nicht essen das.
ปลากินบ่เป็น กินแต่ไก่ ลูกไก่
Aber das ist sehr gut für dich. Glaube mir, ess das.
Niemand essen das.
Ey, Hunde essen das.
Mama.
In Deutschland essen die das auch.
ว่าจะ เอามาไว้ที่ให้
Warum sollen die das hier
อี
มันเฝ้า
nicht essen?
มามา
บ้าน
Gleiche Mama Name ist Mama.
Mhm.
เนี่ยมันขึ้น
Mama จะรู้ว่าแปลว่าหยังแม่
มันก็แม่นอะไร
แม่มามา
Ja, ist gut. Wenn der böse Schwarze kommt, dann treten wir ihn in den Arsch.
ยันหมาตัวใหญ่
แต่ว่าเป็นเจ้าของบ้าน
Warum? Warum?
แลนหลบอยู่คือ
Er kommt immer am Abend, diese
หยังเนี่ย บ่
Ja.
Dog kommt am Abend und dann beißt er sie und nimmt ihr das Essen weg.
อืมมาเฟียหุ่น
Ja.
มากับมาเฟียเนาะ
ข่มเหงกินมันแล้วคันเฮาบ่เฝ้า
มีตั้งนานมีหุ่นบักตากบอยู่เนี่ย
บอกให้พ้องฟันถิ่มแล้วฟันถิ่มอีกเลยจะสร้างอยู่ว่าซั่น
Mama, Lilly, hast du mal gefragt, wollen die danach noch einen neuen Job haben oder
อืม
möchte oder möchte nicht? Was denkst du?
You want name diese Leute noch?
Ja, warum nicht? Ich kann da noch eine.
Ja, was brauchst du noch?
Ich müsste dir das. Soll ich dir schon mal erklären? Mach mal dein Video aus, dann erkläre ich dir das.
อืม Ja.
ล้างคนเดียวแล้ว เอาแบบแล้วก็เทเลยแหละเทแบบไปเลย
บ่พอครึ่งชั่วโมงอยู่กัน
ก็คือรถไปคิวเนี่ยประมาณ
เอาช่วงไวอะไรอย่างที่ไว้นี่
ประมาณ 2 คิวนี่
เอาชั่วกว่าเดียว
ประมาณ2 คิวอยู่ว่าก็ได้ผสมใส่
อันนี้เขาก็เบิดจากลูกเลยสิบกว่าลูกคือกันเลย นี่ประมาณที่แรกเบิด
<laughs> มันจะชอบหาอาหาร
ประมาณ12ลูก3ลูกเป็น
เจ้าคือถ่ายวิดีโอนิ่งดีแท้ผสมถ่ายคือคนคือวินหัว
คนบ่เก่งเนาะ
<laughs> สมถ่ายนี่คนเบิ่งนี่วินหัวปันยัง
มันหัวตัวเป็นจริงดูอ่ะ จริงดูก็บ่เป็นหยังแต่ว่าหันไปเรื่อยๆบ่แม่นว่าสิ
พ่อก็นึก
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป
อ่าป้าป่าอยู่ป่ะอยู่สวนอยู่ในบ้านน่ะ
ไอ้เจ้าฟังมานำบ่ล่ะ
บ่
เอาหินมาใส่อีกรถขึ้นเม็ด มันเหลือก็บ่เป็นหยังดอก ดีก่อนบ่พอ
ใช่ตัว
ใส่อีกคนให้มันเข้าๆกันดีๆก่อนค่อยใส่
อ๋อ
ขอได้มันเคยขอได้ให้มันจะ20 บาท ให้20 บาทนี่ดีเลยเดี๋ยวมันได้กินดี เห็นบ่มีเงิน20 บาทจะไม่เอาบ่มีตัวมัน
มามา ชีช็อก คนเดีย
Sag ihm mal, ob ich auf dem Holz da runterlaufen kann. Auf dem Holz. Dann kann ich what I want.
Nimm.
Lass die erstmal fertig machen schnell. Schau mal mir, dein Kumpel ist da.
อ่ะ
Ne? Das geht jetzt nicht, weil die gerade das füllen. Wenn die fertig sind, das Fass leer ist, dann gehe ich mit dir runter und dann zeige ich dir das, was ich brauche.
เอ้ยอย่าไปให้มันมาเลียมือเอ้ยเราก็ไปล้างมือบ่บัดน่ะ
ลูกฉัน
ไปเลี้ยงเอาโลด
เออบ่น้ำอยู่ผมบ่โอ่ง
มาบ่ได้ฉีดยาได้สิบอกให้ เป็นว่อเด้
ลูกฉัน
ลูกฉันเป็นพิษสุนัขว่อเด้
Jetzt schon Essen von mir.
Ja, jetzt erzähl doch mal einfach ganz grob.
Schau mal. Also, es geht darum, diese Wand ist ja fast am Kippen.
Die Wand genau so hoch sein wie die da oder kleiner?
Nee, wir müssen so einen halben Meter drunter aufhören. Das Dach muss ja nicht, weißt du, das Dach muss unterhalb der Mauer sein. So, darf nicht über das ja.
มาเลียมือเป็นอันนั้นเลยเด้อ เออ ไปล้างมือ
เหยียบมันว่ามันตายเพราะแต่ห้องที่เสียไปยัง โยกเหยียบว่า
รถอยู่ใส่เหยียบ
บ่แล้วที่ยายว่ามันตายแล้วยังมาแรง เห็นว่ามันเหยียบบ่กล้าเบิ่งมันยังบ่เศร้า เอามันไปใส่ละผู้ใดมารับเอาศพกูไปใส่นอก
น้องมันจะไปแค่ขี้ตาให้มา
ป้า
เป็นยัง
เย้
น้ำฉันแท้เธออะ
ขี้เดียด
แล้วตกทางเขาไม่ได้เศร้าจน
ฮัก
Keine Arbeitspräsentation.
Und die haben mir ganz schwarze Lila aufgekauft. Genau die gleichen Leute, die haben wir gebraucht. Ich weiß aber nicht, wo die sind.
Bringt doch nichts. Wir brauchen doch nicht mehr, oder?
Ja, ich weiß es nicht, aber ich wollte sie gerne zur Verfügung stellen, dass wenn die welche brauchen, dann die haben. Ne? Aber der hat eh noch einen ganzen, der hat noch zwei Eimer voll damit. Also da kommt eh Opa. Da kommt eh Opa. Ich weiß nicht, aber ich
Ja, Aircon
das direkt
fragen.
verstehe ich, ich habe die gekauft für viel Geld. Für viel Geld.
Vielleicht er die genommen. 500 Baht gekauft.
ไปหาเราบ่เห็นอยู่ในนี่ก็บ่เห็นอยู่ในอัน ผู้นั้นก็บ่เห็น
เราไปนำแล้ว
นั่นแหละที่พ่อก็ว่าเราเห็นเพราะพ่อหาอยู่บ่เห็น แนวล็อกกระเบื้อง
อันนั้นจ้ะ
ล็อกตำแหน่งกระเบื้อง
ล็อก
หลาย
สั่งก็เราไปนำแล้วเขาสั่งมาให้เรา
คุณท่านได้เคยเห็นว่าเตี้ย
เออ
มันขึ้น
เพราะว่าเขาไปหาเราก็บ่เห็นเลยมันอยู่ในทั้งในทั้งสั้นสองคนไปก็หาเราก็บ่เห็น มีอยู่หน่อยเดียว